โรงเรียนบ้านหนองว่าเคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสดใส แต่เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนต่างย้ายถิ่นฐานไปทำงานในเมืองใหญ่ โรงเรียนจึงถูกปล่อยทิ้งร้างไว้กลางทุ่งนาอันเงียบสงบว่ากันว่าทุกเที่ยงคืนจะมีเด็กชายในชุดนักเรียนปรากฏตัวที่หน้าประตูโรงเรียน เขายืนนิ่งมองเข้าไปข้างในราวกับกำลังรอคอยใครบางคน ชาวบ้านแถวนั้นต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้โรงเรียนในยามค่ำคืน เรื่องเล่าเกี่ยวกับเด็กชายเที่ยงคืนแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน กลายเป็นตำนานที่เล่าขานรุ่นสู่รุ่น ลุงสมชายผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านเล่าว่า เมื่อสมัยที่เขายังเป็นเด็ก เขาเคยเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ เด็กชายที่ปรากฏตัวในยามเที่ยงคืนนั้น คือน้องเด็กนักเรียนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายสิบปีก่อนน้องเดียวเป็นเด็กดีเรียนเก่งและเป็นที่รักของเพื่อนๆ แต่โชคชะตากลับเล่นตลกพรากชีวิตเขาไปในวัยเยาว์ ลุงสมชายเชื่อว่าวิญญาณของน้องเดียวยังคงผูกพันอยู่กับโรงเรียน ไม่สามารถไปไหนได้จึงวนเวียนอยู่ที่เดิมในทุกค่ำคืน วันหนึ่ง มีกลุ่มวัยรุ่นจากเมืองเดินทางมาที่หมู่บ้าน พวกเขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเด็กชายเที่ยงคืน และไม่เชื่อในเรื่องผีสาง พวกเขาตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริงโดยการไปรอที่หน้าโรงเรียนในคืนนั้นเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน พวกเขาก็ได้เห็นเด็กชายในชุดนักเรียนปรากฏตัว เด็กชายยืนนิ่งมองเข้าไปในโรงเรียน โดยไม่สนใจกลุ่มวัยรุ่นที่ยืนอยู่ด้านนอก หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นชื่อแมนเป็นคนกล้าบ้าบิ่น เขาตัดสินใจเดินเข้าไปหาเด็กชายแมนพยายามพูดคุยกับเด็กชาย แต่เด็กชายไม่ตอบสนอง เขายังคงยืนนิ่งมองเข้าไปในโรงเรียน แมนเริ่มรู้สึกขนลุก เขาจึงตัดสินใจเดินกลับไปหากลุ่มเพื่อนแต่เมื่อหันหลังกลับมา เขาก็พบว่าเด็กชายได้หายตัวไปแล้ว แมนและเพื่อนเพื่อนต่างตกตะลึง พวกเขารีบวิ่งหนีออกจากโรงเรียนด้วยความหวาดกลัว หลังจากเหตุการณ์นั้น กลุ่มวัยรุ่นต่างหวาดกลัวและไม่กล้ากลับไปที่โรงเรียนอีกเลย พวกเขาเล่าเรื่องราวที่พวกเขาได้พบเจอให้คนอื่นฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อพวกเขาจนกระทั่งมีคนเริ่มสังเกตเห็นว่าแมนเริ่มมีอาการแปลกๆ เขาเริ่มพูดจาคนเดียว และมีท่าทีหวาดกลัวอยู่เสมอ เขาอ้างว่าเขายังคงเห็นเด็กชายในชุดนักเรียนตามหลอกหลอน แมนเริ่มมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ยอมกินข้าวกินปลาและไม่ยอมนอน เขาอ้างว่าเด็กชายในชุดนักเรียนต้องการที่จะพาเขาไปอยู่ด้วย หมอผีประจำหมู่บ้านถูกเชิญมาทำพิธีไล่ผีแต่ก็ไม่เป็นผล เด็กชายในชุดนักเรียนยังคงตามหลอกหลอนแมนไม่เลิกราในที่สุดแมนก็เสียชีวิตด้วยอาการที่ทรุดโทรม หลังจากที่แมนเสียชีวิต เรื่องราวของเด็กชายเที่ยงคืนก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ชาวบ้านต่างเชื่อว่าเด็กชายเที่ยงคืนต้องการที่จะมีเพื่อนเล่น จึงตามหลอกหลอนแมนจนเสียชีวิต เพื่อที่จะได้มีเพื่อนในโลกวิญญาณ เรื่องราวของแมนกลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้คนรุ่นหลังว่า อย่าท้าทายสิ่งที่เรามองไม่เห็น หลายปีผ่านไปโรงเรียนบ้านหนองว่ายังคงถูกปล่อยทิ้งร้างไว้ และเรื่องราวของเด็กชายเที่ยงคืนก็ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไป มีคนจำนวนมากที่ยังคงพบเห็นเด็กชายในชุดนักเรียนปรากฏตัวที่หน้าโรงเรียนในยามเที่ยงคืน บางคนบอกว่าเขาเพียงแค่ยืนมองบางคนบอกว่า เขาพยายามที่จะเรียกให้เข้าไปเล่นด้วยกัน ข่าวสาวชื่อพิมพ์พิมพ์ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนร้างและเด็กชายในชุดนักเรียน เธอตัดสินใจเดินทางมายังหมู่บ้านหนองว่า เพื่อพิสูจน์ความจริงด้วยตนเองพิมพ์พักอยู่ที่บ้านของลุงสมชาย และขอให้ลุงสมชายเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ลุงสมชายเล่าเรื่องราวของน้องเดียวและแมนให้พิมพ์ฟังอย่างละเอียด พิมพ์เริ่มรู้สึกสนใจเรื่องราวนี้มากขึ้น ในคืนนั้นพิมพ์ตัดสินใจไปที่โรงเรียนร้างด้วยตนเอง เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนพิมพ์ก็เห็นเด็กชายในชุดนักเรียนปรากฏตัว เด็กชายยืนนิ่งมองมาที่พิมพ์พิมพ์รู้สึกกลัว แต่ก็พยายามรวบรวมสติ พิมพ์ตัดสินใจเดินเข้าไปหาเด็กชายและถามว่าเขาต้องการอะไร เด็กชายไม่ตอบแต่ชี้นิ้วเข้าไปในโรงเรียนพิมพ์มองตามนิ้วของเด็กชาย และเห็นว่ามีแสงสว่างลอดออกมาจากห้องเรียนห้องหนึ่ง พิมพ์ตัดสินใจเดินเข้าไปในโรงเรียนตามที่เด็กชายชี้นำ เมื่อเข้าไปในห้องเรียนพิมพ์ก็พบกับ พบกับโต๊ะเรียนเก่าๆที่มีสมุดและดินสอวางอยู่ บนสมุดมีข้อความเขียนด้วยลายมือเด็กว่าอยากกลับบ้าน พิมพ์เข้าใจในทันทีว่าเด็กชายคนนี้ยังคงผูกพันอยู่กับโรงเรียนและต้องการที่จะกลับบ้าน พิมพ์ตัดสินใจที่จะช่วยเด็กชาย พิมพ์ติดต่อครอบครัวของน้องเดียวที่ย้ายไปอยู่ในเมืองใหญ่ และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ครอบครัวของน้องเดียวตัดสินใจเดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน และทำพิธีเชิญวิญญาณน้องเดียวกลับบ้านหลังจากพิธีเสร็จสิ้น เด็กชายในชุดนักเรียนก็ไม่ปรากฏตัวที่หน้าโรงเรียนอีกเลย โรงเรียนบ้านหนองว่ากลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง พิมพ์เขียนเรื่องราวของเด็กชายเที่ยงคืนลงในหนังสือพิมพ์ทำให้เรื่องราวนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ โรงเรียนบ้านหนองว่าได้รับการบูรณะใหม่ และเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อรำลึกถึงน้องเดียวและเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องราวของเด็กชายเที่ยงคืนกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อไป ว่าความรักและความผูกพันสามารถคงอยู่ได้แม้ในความตาย